ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทบ้านถนนหักนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่วงนี้น่าจะย้อนแสงครับ บริเวณ รอบๆตัวปราสาทครับ มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 นะครับ ลักษณะเป็น คล้ายๆเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ยนี่คือทางเข้าทางด้านทิศ ตะวันออกนะครับ ส่วนใหญ่จะ ประกอบด้วยหินศิลาแลงนะครับ ส่วน เสากรอบประตูประกอบด้วยหินทรายครับ อันนี้ก็จะมีทางเข้าอีกทางด้านหนึ่งนะครับ ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นทางเข้าหลักนะครับ นี่ครับ เสากรอบประตูนี่เป็นหินทรายครับ อันนี้เป็นซุ้ม โคปุระด้านนอกครับ ขอบนี้คูน้ำล้อมรอบครับ ภายในก็จะมี ปราสาทประธานขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ก่อนข้างหน้าก็มีฐานเล็กๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็มี คล้ายๆเป็นปางบริวารนะครับ เล็กๆครับ ส่วนใหญ่เป็นหินศิลาแลงทั้งหมดเลยครับ นี่ครับเป็น เทวสถานครับ สร้างขึ้นใน ของยุคศาสนาฮินดูครับ ก็เป็นของยุคขอมนี่ครับ นี่ครับกรอบประตูจะเป็นหินทรายครับ นี่ครับ ภายในปราสาทประธานก็จะมี โอ้สภาพปัจจุบันก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ นี่ครับคล้ายๆเป็นปางบริวาร ทิศอันนี้ทิศเหนือครับ ฝั่งทิศใต้ก็มี นี่ครับขอบก็เป็น คูน้ำล้อมรอบครับ อันนี้อยู่ เนี่ยเชื่อไหมครับว่าอยู่ อำเภอหนองบุญมากเนี่ยอำเภอบ้านเกิดครับ ผมก็เพิ่งรู้ครับว่ามีปราสาท เพิ่งรู้ภายในปีนี้แหละครับ เพราะว่าครั้งที่มาเขา จัดงานเนี่ยค่อนข้างเสียงดังนะครับ ด้านหลังก็มีฐาน ปางอีกครับ ฝั่งทางด้านทิศเหนือ ฝั่งทิศเหนือนี่ก็จะมีประตู อีกประตูหนึ่งทางเข้าครับ นี่ครับอยู่ภายในบริเวณ วัดบ้านถนนหักนะครับ ตำบลบ้านใหม่อำเภอหนองบุญมากครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ อันนี้เป็นคล้ายๆเป็นลักษณะ เป็นฐานปางอยู่ทางทิศใต้ครับ ก็มีฐานอีกเสริมมาอีก สมัยแต่ก่อนก็ สร้างไว้ประกอบ พิธีกรรม ของศาสนาฮินดูครับ ก็สร้างไว้ เป็นเทพอะไรครับตรงนั้นบูชา เทพ พระศิวะครับ ตรงนั้นนับถือเทพพระศิวะ สูงสุดนะครับ การสร้างปราสาทนี้ก็ เปรียบเสมือนจำลองโลกมนุษย์ กับโลกสวรรค์นะครับ นำโลกสวรรค์มาไว้ในโลกมนุษย์นะครับ ก็สร้างตามองค์ประกอบของยุคขอมครับ อันนี้เป็นทางเข้ารองนี่น่าจะสำหรับ ชนชั้นล่างครับ เนี่ยครับ พอดีด้านข้างกำแพงนี้มี เหมือนคล้ายๆเป็นรอยเสาประตูไม้ขนาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันเหลือแต่ร่องรอยครับ เนี่ยครับ โอ้ฐานนี่สูงประมาณ2 เมตรนะครับนี่สูงกว่าผมอีกครับ เนี่ยครับเป็นร่องรอยของ เสาไม้ครับ ยังเป็นร่องรอยอยู่เลย เพราะว่าผ่านมาประมาณ1,000 ปีครับไม้ก็ผุพังตามกาลเวลาครับ ประมาณมี4 เสาครับนี่ครับยังเป็นรอย เสาไม้อยู่เลยครับนี่ครับ เสาก็น่าจะผุพังไปแล้วครับ เหลือแต่หิน เนี่ยครับ ประมาณ4 เสาครับ บริเวณรอบๆก็เป็น คูน้ำครับ พอดีวันนี้ว่างครับอยู่ใกล้ๆก็เลย แวะขับรถมาเล่นครับ อันนี้เป็นกำแพงฝั่งทิศเหนือครับ วันนี้เราก็จะมา รวบรวม เกี่ยวกับประวัติวัดภูม่านฟ้าครับวันนี้ก็จะหา สถานที่สงบสงบครับ เนี่ย อย่างวันก่อนที่เราไปเราเจอ ที่บุรีรัมย์นะครับที่แถวปราสาทเมืองต่ำครับ เราก็เจอที่พักของยุคพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ แล้วก็เจออโลคยาศาลาเยอะเลยครับโซนนั้น เพราะว่า ช่วงยุคพระเจ้าชัยวรมันที่7นี้ก็ สร้างปราสาทเยอะเลยครับ สร้างตั้งแต่ปราสาทหินพิมายครับนู้น จนไปถึง นครวัดครับช่วงนั้น เป็นทางเดินของเจ้าชัยวรมันที่7ช่วงนั้นพระองค์ทรงสร้างปราสาทไว้เยอะเลยครับ นี่ฝั่ง ครับ รอบๆทั้งหมดเลยครับ มีอำเภอบ้านตัวเองกระแตครับเพิ่งรู้ว่ามี ถ้าไม่มีสื่อโซเชียล ต่างๆ หรือว่าช่อง YouTube นี่ก็แทบไม่รู้เลยครับว่ามี พอเรารู้เราสักพักเราก็เดินทางมานะครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาของปีนี้ครับ ก็ยังถือว่าสภาพก็ยังให้เห็น ร่องรอยครับว่าเป็นปราสาทอยู่ เพราะว่าหินที่นำบูรณะไม่ได้ก็เขาก็ไปวางไว้นะครับ นู่น ไปออกไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่า บูรณะไม่ได้ครับ ชิ้นส่วนไม่ครบ เพราะว่าในยุคแต่ก่อนเนี่ย ก็เราก็ไม่รู้ครับว่าสร้างมากี่ยุค เพราะว่าก็สร้างทับถมกันมาเรื่อยๆครับ พอสร้างมาเสร็จ เหมือนมีปราสาทที่อื่นก็นำไปไว้ที่อื่นด้วยครับ เพราะว่า ช่วงนั้นผู้คนก็ไม่ค่อยอยู่กันเยอะครับ นี่เดี๋ยวไงผมขอเก็บ ข้อมูลก่อนนะครับ กำลังเป็นวัดครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ